สวัสดีค่ะ พี่น้องแห่งแสงสว่างทุกท่านที่รัก DaoJurai ก็จะมาอัปเดตข้อมูลนะเกี่ยวกับ Gesara Nesala ที่กำลังเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ก็มีทั้ง Q-Phones แล้วก็ Medbed แล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันในเรื่องการ ไถ่ถอน Redemption แล้วก็การเปลี่ยนระบบเงินเป็น คิว เอฟ เอส นะ ก็ข้อเท็จจริงอ่ะบางอย่างที่เกิดขึ้นนะมันก็คือกำลังเริ่มที่จะระบุอ่ะถึงความซับซ้อนแล้วก็ระดับของการรักษาความลับก็โดยรอบเนี่ยก็เป็นระบบของเทคโนโลยีใหม่อ่ะที่มีความละเอียดละอ่อนที่ได้รับการนำมาใช้กับเกสรา มันก็มีการอธิบายบทบาทของ Q-Phone แล้วก็มีศูนย์เปิดใช้งานแล้วก็การป้องกันอ่ะที่เกี่ยวข้องกับ อาร์ วี แล้วก็รวมถึงบทบาทของพวกเขาอ่ะที่เกินกว่าระบบการเงิน สิ่งเหล่านี้มันเป็นระบบที่ยากที่จะจินตนาการแล้วก็เป็นระดับการป้องกันของพวกเขาคือมันจะไปได้ดีเกินกว่า ความสามารถทางเทคนิคในปัจจุบัน และเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยของพวกคาบาราเนี่ยก็คือทุกอย่างอาจจะได้รับการศึกษาอย่างเข้มงวดแล้วก็มีขั้นตอนระดับสูง ที่ไม่สามารถจะโจมตีได้จากทุกมุมมอง แล้วระดับการป้องกันของพวกเขาก็รวมถึงการรักษาความลับของสถานที่ที่เราจะเปิดใช้งานแล้วก็มีการบำรุงรักษาอุปกรณ์ทั้งหมดของระบบ อาร์ วี ทหารแล้วก็พลเรือนเขาก็ได้รับการเคลื่อนย้ายเพื่อปรับใช้แล้วก็ปกป้องระบบการทำงานที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ปลอดภัยเหล่านี้ก็ด้วยการฝึกในระดับที่สูงขึ้น ตอนนี้กองทัพก็กำลังดำเนินการโต้ตอบมาอย่างแม่นยำก็ทำให้พวกชนชั้นสูงเขาหยุดไม่ได้แล้วก็ วี อาร์ ก็ไม่ใช่แค่การ reset reset สกุลเงินแต่มันก็เป็นการตัดหัวไปยังระบบการเงินทั่วโลก ที่เรารู้จักกัน คือกองทัพก็กำลังมุ่งเป้าไปที่ทุกๆด้านของระบบปัจจุบันพวกเขาก็กำลังใช้เครือข่ายข่าวกรองทั่วโลกของพวกเขาเพื่อตามล่าพวกนายธนาคารที่ทุจริตทุกคน แล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐบาลที่กบฏทุกคนมีนักแสดงที่ลึกซึ้งทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายทาสการเงินนี้แล้วก็เมื่อฉันพูดว่าหันเนี่ยก็หมายความว่าจริงๆก็คือมีการโจมตีลับเป็นการที่จับกุมแล้วก็หายตัวไป ข้อมูลที่คุณน่ะจะไม่มีวันเห็นนะในสื่อแต่พวกเขากำลังเกิดขึ้น ตัวเลขที่มีลักษณะสูงก็จะถูกตัดทีละคนแล้วก็ถูกกำจัดออกก่อนที่พวกเขาอ่ะจะสามารถทำลายคนที่ตั้งค่ายได้อย่างรถ อาร์ วี ก็เป็นปฏิบัติการทางทหารชัดเจนและก็เรียบง่าย ฐานใต้ดินแล้วก็การปฏิบัติการไซต์ของสีดำกองทัพก็ได้จัดระเบียบปฏิบัติการฐานใต้ดินน่ะโดยใช้ไซต์สีดำที่แม้แต่รัฐบาลบางส่วนไม่สนใจอ่ะการดำรงอยู่ของพวกเขาแล้วสิ่งก่อสร้างเหล่านี้ก็จะกระจายไปทั่วโลกซ่อนตัวอยู่ในสถานที่ห่างไกล ก็ฝังอยู่ใต้ภูเขาหรือตั้งอยู่ในภูมิภาคที่เข้าถึงได้ เฉพาะทางทะเลเท่านั้น แล้วก็จากสถานที่มืดดำเหล่านี้ก็จะมีหน่วยทหารประสานงานการปฏิบัติการของ อาร์ วี ด้วย มีความแม่นยำทางทหารและก็ภารกิจของพวกเขาเพื่อปกป้องสกุลเงินใหม่กำจัดภัยคุกคาม แล้วก็ปกป้องสถาบันการเงินหลักนะจากการก่อวินาศกรรม เหล่าชนชั้นสูงพยายามที่จะตอบสนอง แล้วก็เรียงแถวทหารนะรับจ้างนักฆ่า แล้วก็บริษัทรักษาความปลอดภัยเอกชนนะเพื่อหยุดรถของ อาร์ วี แต่กองทัพก็เห็นว่ามันกำลังมา แล้วพวกเขาก็ไม่ได้เล่นการป้องกันตัว พวกเขาก็ตีมันอย่างแรง ก็คือมีการยิงกันที่แบบไม่มีรายงานเข้ามา แล้วก็มีการโจมตีแบบลับๆ แล้วก็มีเหตุการณ์นั้นด้วย นั่นก็เป็นตัวอย่าง ตัวเลขสำคัญในโลกการเงินก็ถูกกำจัดออก คือบางส่วนก็จากโรคร้ายที่ลึกลับ บางส่วนเขาก็จากหัวใจวายและอื่นๆ ก็จากการชนการแบบสบายๆนี่แหละมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่ก็คือการคำนวณการกำจัด กองทัพก็กำลังทำความสะอาด แล้วก็ไม่ทิ้งอะไรไว้อะที่ยังไม่เสร็จเลย โลกก็มีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ ก็เหมือนลักษณะที่เป็นอาณาจักรโบราณ เขาก็ปะทะกับราชอาณาจักรใหม่อ่ะ ก็คือว่ามันเป็นการย้ายอ่ะจากทาสของเกรบบ้า for debt to wealth freedom อ่ะ ก็คือมันเป็นเวลาหลายทศวรรษนะที่มนุษยชาติอ่ะเขาถูกล่ามโซ่ด้วยระบบหนี้ระบบเงิน แล้วก็การควบคุมอ่ะที่ล้าสมัย แล้วก็ระบบที่ทำให้คนส่วนใหญ่อ่ะเขาต้องดิ้นรนในอาณาจักรเก่าของการเงินที่เป็นทาส นี่มันก็เป็นตัวแทนนะจากวันที่มืดมนนะของบริการพวกหนี้ทั้งหลายเนี่ย ที่ซึ่งการทำงานหนัก เราก็เราก็ต้องเสียภาษีโดยเฉพาะที่ออสเตรเลีย แล้วก็ระบบการควบคุมอ่ะที่มากเกินไปทำให้พวกเราทุกคนนะเหมือนแบบผูกมัดไว้ด้วยกันแต่คุณดูให้ดีนะว่าอาณาจักรใหม่อ่ะของเราอ่ะกำลังเกิดขึ้น แล้วก็หนึ่งในที่เราโอบกอดความมั่งคั่ง ความอิสรภาพ แล้วก็มีอำนาจอธิปไตย คือ DaoJurai ก็จะพูดแบบนี้มาแบบหลายคลิปแล้ว คือทุกอย่างอ่ะก็ถูกเขียนไว้ในดวงดาว เราก็กำลังแบบเข้าใกล้ช่วงเวลาแห่งโหราศาสตร์ที่สำคัญ แล้วก็การปรับแต่งของจักรวาลน่ะที่แบบมีกระแสน้ำเปลี่ยนเป็นความโปรดปรานของผู้คน ทุกคนจะชอบมาก แล้ว DaoJurai เชื่อว่าโดนัลด์ทรัมป์นะ และก็ Elon Musk เนี่ยกำลังมีบทบาทสำคัญในการนำเราอ่ะเข้าสู่ยุคใหม่นี้ เมื่อโครงการโครงสร้างเก่าอ่ะระบบเมทริกมิติสามพังทลายน่ะเราก็ถูกเรียกว่าเข้าสู่ยุคทองอธิปไตยทางการเงิน เราเราก็เข้าสู่อิสรภาพทางลูกโซ่หนี้อ่ะที่ผูกมัดเราอ่ะไว้นานเกินไปเนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนไป การเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันก็มีมากกว่าราคาที่ถูกมากก็คือมันเป็นทางจิตวิญญาณมันเป็นจักรวาลมันก็เกี่ยวกับการจัดตำแหน่งโหราศาสตร์ของมนุษยชาติก็คือด้วยชะตากรรมของอิสรภาพแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองทุกการทำธุรกรรมอ่ะทุกการเปลี่ยนแปลงในโลกของการเงินน่ะทุกการเคลื่อนไหวของชนชั้นสูงคุณก็สามารถทำให้มันสูงขึ้นได้เราก็กำลังได้รับการที่จะนำไปสู่ช่วงเวลาที่เราเรียกว่าเราคือประชาชน ให้อ้างสถานที่ที่ชอบธรรมของเราซึ่งความมั่งคั่งไม่ได้อยู่ในมือของคนส่วนน้อยอีกต่อไปแต่ก็มีหลายคนเขาแบ่งปันกันก็อาณาจักรใหม่มาถึงแล้วและด้วยยุคแห่งความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริงอ่ะเมื่อเราอ่ะเตรียมพร้อมนะที่จะเข้าสู่ยุคใหม่เนี้ยอย่างเต็มที่ ให้จำไว้ว่าทุกอย่างอ่ะเชื่อมโยงกันเราอ่ะกำลังอยู่บนเกณฑ์ของยุคใหม่แห่งความมั่งคั่งการตรัสรู้แล้วก็มีเสรีภาพสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ในโลกการเงินน่ะ ยิ่งใหญ่กว่าที่เราทุกคนน่ะจะจินตนาการได้แล้วก็ดวงดาวก็กำลังจัดเรียงแล้วก็ช่วงเวลากำลังจะมานะเมื่อทุกอย่างจะเปลี่ยนไป คุณพร้อมที่จะเข้าสู่อาณาจักรใหม่หรือยัง คือนาฬิกาหนี้ของสหรัฐเนี่ยก็กำลังจะหมดไป ท่ามกลางสิ่งต่างๆที่ควรที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยหรือช่วงต้นเดือนนี้ก็จะมีการเข้าถึงศูนย์ไถ่ถอนระดับ โฟร์ บี ก็คือหลังจากนั้นก็จะมีการเปิดตัวลิงก์ที่ป้องกันทั่วโลกอ่ะด้วยจำนวนประมาณแปดร้อยหมายเลขอ่ะเพื่อนัดหมายที่ศูนย์ไถ่ถอนหรือ Redemption แล้วก็มีการออกเดินทางของบริการเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่ามันจะต้องเกิดขึ้นนะเมื่อ อาร์ วี เริ่มต้นขึ้นแล้วก็มีการประเมินสกุลเงินน่ะก็คือทั่วโลกนะที่เราแลกเปลี่ยนเงินกันน่ะมันจะมีผลต่อหนึ่งต่อหนึ่งฉะนั้นประเทศไทยก็จะแบบจะได้กำไรเป็นสองเท่าเลย ระหว่างพวกเขาก็คือแบบทั่วโลกเนี่ยการแลกเปลี่ยนเงินต่อไปอ่ะก็คือแค่หนึ่งต่อหนึ่งและหลังจากที่แบบ ยู เอส Corp นะที่เขาปลอมแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยก็เป็นที่เขาเป็นเจ้าของอ่ะเป็นการส่วนตัวมันก็มีผลกระทบต่างๆอ่ะตามเหตุการณ์เหล่านี้แล้วการเริ่มต้นของ อาร์ วี ก็ยังหมายถึง จี ซี อาร์ คือกำลังมีผลบังคับใช้แล้วก็การเริ่มต้นของการกระจายสกุลเงินของชาติใหม่แล้วก็มีการตายของระบบเฟียตเนี่ยระบบการเงินที่เราจะไม่ใช้อีกต่อไปมันก็ยังหมายถึงความมุ่งมั่นน่ะที่เราจะเคารพ เอ็น ดี เอ แล้วก็ยังหมายความว่าช่องทางของฉันน่ะที่เนี่ยบน Facebook แล้วก็ Telegram ก็จะถูกปิดอย่างถาวรหลังจากทั้งหมดเนี้ยคุณก็ไม่สามารถที่จะเสี่ยงนะต่อการละเมิด เอ็น ดี เอ แล้วก็เพราะว่าคุณน่ะจ่ายสิ่งเนี้ย ก็คือเป็นการปฏิญาณตนน่ะที่คุณจะต้องทำตามกฎของ Gesara Nesala เนี่ยหลังจากที่เราคาดหวังอย่างมากนะก็คือต้นเดือนตุลาคมเนี่ยมันจะปลดล็อกเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนแล้วก็ของมนุษยชาติของโลกสามมิตินี้ เพราะว่าเมื่อกระบวนการเปลี่ยนแปลงนี้เริ่มต้นขึ้นนะแม้แต่เตียง Med Bed ก็กำลังจะเริ่มต้นการกระทำที่พิเศษของพวกเขาอ่ะเพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพที่สมบูรณ์แบบใหม่สำหรับทุกคนแล้วก็สุขภาพเนี่ยอาจเป็นแง่มุมที่สำคัญที่สุดของทุกคนแต่มันก็เป็นพื้นฐานนะสำหรับชีวิตที่สมบูรณ์แบบปราศจากน้ำหนักแล้วก็อุปสรรคคุณก็จะเพลิดเพลินกับความมหัศจรรย์ของชีวิตใหม่ได้อย่างไรหากคุณไม่เพลิดเพลินกับสุขภาพที่สมบูรณ์ของคุณสักก่อน ก็มาทำความรู้จักนะ Q-Phone กันก็คือว่าสรุปเนี่ยสิ่งเนี้ยมันแบบเหมือนเป็นการล่องหนนะก็คือ Q-Phone อ่ะผู้ปฏิบัติเนี่ยก็กำลังจะพลิกโลกก็คือนำมาสู่ชีวิตอ่ะโดย คิว เอฟ เอส แล้วก็ Starlink คิว จี อุปกรณ์เหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงนะไม่เพียงแต่การสื่อสารเท่านั้นนะแต่ระบบการเงินทั้งหมดนะที่เรารู้จักเราต้องเริ่มจากการใช้ Q-Phone นี้ก่อนเพื่อ เขาเรียกว่า template นะเปลี่ยนระบบเงินเนี่ยให้เข้าไปสู่ในโทรศัพท์ Q-Phone ของเรา แล้วก็รวมเข้ากับแอปพลิเคชัน Gesara เนี่ยโทรศัพท์เหล่านี้ก็คือกุญแจสำคัญนะในการกระจายรายได้พื้นฐาน Universal ก็คือว่า ยู บี ไอ เนี่ยก็คือโดยใช้ในยุคใหม่ของอิสรภาพ ยู บี ไอ ก็คือ Universal Basic Income ก็คือเมื่อโลกนะสะดุดตามขอบแห่งการล่มสลายนะระบบควอนตัมก็คือ Financial System เนี่ยโผล่ขึ้นมามันเป็นสัญญาณแห่งความหวังของคนทั้งโลกเลยแล้วก็โทรศัพท์ควอนตัมเหล่านี้ มันไม่ใช่แค่อุปกรณ์สื่อสารแต่มันเป็นอาวุธในสงครามที่จะต่อต้านระบบที่ล้าสมัยที่ทำให้เราตกเป็นทาสใน สาม ดี Matrix นี้ แล้วก็มีการขับเคลื่อนโดย Starlink คิว จี แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจนะจากนวัตกรรมของ Steve Jobs แล้วก็โทรศัพท์เหล่านี้ก็คือสัญญาว่าการสื่อสารและก็อิสรภาพทางการเงินน่ะที่ราบรื่นจะไม่มีใครมาเขาเรียกว่าขโมย ไอ ดี เราหรือมีการโจรกรรมแบบนี้อีกต่อไป อนาคตน่ะมันไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปมันอยู่ที่นี่แล้วบัตรเครดิตควอนตัมที่สร้างขึ้นในอุปกรณ์เหล่านี้ก็ทำธุรกรรมได้อย่างง่ายดายแล้วก็ทันทีไม่ต้องพึ่งเหรียญอีกต่อไปไม่มีการควบคุมโดยอำนาจทางการเงินส่วนกลางอีกต่อไป โลกเก่าก็กำลังเผาไหม้แล้วก็โทรศัพท์ควอนตัมอาจจะเพิ่มขึ้นจากเถ้าถ่านทำให้ผู้ที่เขาพร้อมที่จะยอมรับมันการควบคุมทางการเงินที่ไม่เคยมีมาก่อนการรีเซ็ตที่ยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นน่ะ มันเป็นภัยคุกคามต่อทุกสิ่งที่เราถือไว้ที่รักการยึดมั่นกับสินค้าดั้งเดิมสกุลเงินทางกายภาพหรือระบบรัฐที่ลึกซึ้งที่ทุจริตน่ะจะทิ้งคุณไว้ข้างหลัง เพราะว่าเมื่อคลื่นของ Gesara และ Nesala เนี่ยเป็นกฎหมายใหม่ของโลกอ่ะก็ได้กวาดโลกเก่าทิ้งออกไปกฎหมายเหล่านี้สัญญาว่าไม่เพียงแต่มีความเสมอภาคทางเศรษฐกิจเท่านั้นแต่ก็ยังมีความเจริญรุ่งเรืองนะของโลกด้วยกุญแจ โทรศัพท์ควอนตัมเป็นเหมือนกุญแจของเราเองนี่มันไม่ใช่แค่อุปกรณ์นะ มันก็คือรากฐานของยุคการเงินใหม่ของเกสราไม่มีการเป็นทาสของโครงสร้างทางการเงินเก่าอะที่พังทลายของชนชั้นสูงหรืออีลิทเนี่ย เรากำลังเป็นแนวหน้าของการเปลี่ยนแปลงทั่วโลกแล้วก็ Quantum Phones ก็จะเป็นเครื่องมือที่ปลดปล่อยเราทั้งหมดในขณะที่ยามเก่าใช่ไหมมันก็ดิ้นรนเพื่อรักษาอำนาจของมันไว้ก็คือพวก elite เก่าอ่ะเขาก็จะดิ้นรนจนกระทั่ง สุดท้ายของชีวิตของเขาแล้วเราอ่ะผู้ตื่นรู้อ่ะเราก็ต้องคว้าโอกาสแห่งชัยชนะนี้ไว้ ทางเลือกอ่ะมันชัดเจนมากติดอยู่ในระบบที่กำลังจะตายลงของพวกเขาหรือว่าโอบกอดโทรศัพท์ควอนตัมของเราแล้วก็เข้าร่วมการปฏิวัติด้วยกันเวลาที่จะลงมือทำก็คือปัจจุบันนี้คนรุ่นในอนาคตจะจดจำช่วงเวลา quantum phone เป็นมากกว่าเครื่องมือมันเป็นสะพานสู่โลกที่ยุติธรรมและก็เสมอภาคซึ่งระบบการเงินควอนตัมนะแทนที่การทุจริตทั้งหมดมันเป็นเส้นชีวิตในการต่อสู้เพื่ออิสรภาพครั้งนี้ถอยไปเลยแล้วคุณก็จะตกหลุมรัก นะโลกใบใหม่เพื่อทิ้งโลกใบเก่าไป แล้วเราก็ก้าวไปข้างหน้าแล้วคุณก็จะเป็นส่วนหนึ่งของชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยของประวัติศาสตร์เตรียมตัวเอาไว้เลยพายุมาถึงแล้วโอบกอดโทรศัพท์ควอนตัมโอบกอด Gesara Nesala แล้วก็เข้าร่วมการเคลื่อนไหวที่จะสร้างโลกให้ดีขึ้นติดต่อมาได้ที่ DaoJurai ที่นี่เราค้นพบบางอย่างมากกว่าเซลล์ควอนตัมใหม่สิ่งเราเนี้ยไม่มีอะไรที่เหมือนกันเคสโทรศัพท์มือถือปัจจุบันน่ะถ้าไม่ใช่รูปแบบที่คล้ายกันน่ะแต่มันเป็นสิ่งที่แตกต่างกันทั้งหมดเลย เรา คือผู้ชนะแล้วที่จะเข้าสู่โลกศิวิไลของเรา มาฟังกันต่อเกี่ยวกับ Med Bed น่ะ ก็คือว่า Med Bed เนี่ยมันแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์เลยที่เราได้รับการกล่าวถึงนะแต่ข้อมูลเนี้ยมันก็มีการเพิ่มความรู้มากขึ้นนะกับสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วเพราะว่านี่ก็คือสิ่งที่กำลังจะเปิดตัวสำหรับทุกคนการรักษาที่แท้จริงนะไม่เพียงแต่ทางกายภาพเท่านั้นนะแต่ก็ยังเป็นการฟื้นฟูในระดับเซลล์ที่มอบความสุขที่แท้จริงในการใช้ชีวิตก็ขอให้สนุกกับ ข้อความนี้กับการรับฟังสิ่งใหม่ๆเทคโนโลยีเทคโนโลยีใหม่ๆนี้ก็คือมีการอัปเดตนะของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเตียงเบด Med Bed นะ Medical Bed เนี่ยมันก็จะปลดล็อกเลยมีการ synchronize กันมีการเชื่อมต่อกันของคลื่นสมองแล้วก็การรักษาควอนตัมกับ ดี เอ็น เอ Replicator ความลับย้อนวัยเปิดเผยก็คือเปลี่ยนแปดสิบมาให้เป็นสามสิบแล้วก็คิวทรัมมาบนเทเลแกรมก็จัดไป นานเกินไปแล้วใช่ไหมล่ะ ความจริงอ่ะเกี่ยวกับความชราโรค แล้วก็ศักยภาพของมนุษย์นะมันถูกกดทับแล้วก็ซ่อนไว้ โดยคนน่ะที่เขาต้องการให้เราอ่ะอ่อนแอ แล้วก็ให้เราอยู่ในความมืด แต่ตอนนี้นะม่านน่ะถูกดึงเปิดออกมาแล้ว ได้เวลาเข้าแสงแล้ว เรากำลังใกล้ที่จะปฏิวัติการปฏิวัติที่ชนชั้นสูงพยายามที่จะปิดบังเราอ่ะอย่างสุดหวังใช่ไหมการปฏิวัติที่จะเปลี่ยนผ้าของสิ่งที่มันนะหมายถึงการเป็นมนุษย์ ความแก่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่โกหกเรื่องป่วยต่างๆ แล้วมีการสร้างขึ้น ดี เอ็น เอ ที่เขาเลียนแบบแล้วก็ เหมือนแบบเตียงการแพทย์อยู่ที่นี่ แล้วพวกเขาก็จะปลดปล่อยเราอ่ะออกจากความมืดแห่งเวลา นี่คือสิ่งที่พวกเขาอ่ะไม่ต้องการให้คุณรู้ พลังในการย้อนวัยเมื่อกลับคืนความอ่อนเยาว์แล้วก็ความมีชีวิตชีวาของคุณน่ะอยู่ที่การประสานของคลื่นสมองมันไม่ใช่แค่นั่งอยู่ในภวังค์ทำสมาธิอย่างเดียว แต่มันเกี่ยวกับการปลดล็อกศักยภาพของ Medical Base เต็มรูปแบบแล้วมันก็ถูกปิดบังจากคนชั้นสูง จนกระทั่งตอนนี้ณวันนี้ การเปิดเผยภายในใหม่มันก็ยืนยันสิ่งที่ชนชั้นสูงเขาใช้มานานหลายทศวรรษ ความถี่คลื่นสมองคือกุญแจสำคัญ อัลฟา เทตา แล้วก็แกมมา มันก็ไม่ใช่แค่คำแสลงทางวิทยาศาสตร์ มันเป็นความถี่ที่ชนชั้นสูงเขาใช้อะเพื่อปลดล็อกศักยภาพของเม็ดเบสเต็มรูปแบบ ทำให้แน่ใจว่าร่างกายของพวกเขาจะยังอ่อนเยาว์ จิตใจของพวกเขาแหลมคม และการควบคุมเหล็กของพวกเขาอ่ะ มันไม่ใช่แค่เกี่ยวกับการรักษาร่างกายของคุณ มันคือการก้าวข้ามสิ่งที่คุณเป็นในช่วงเวลานี้ การทำลายโซ่ตรวนที่รั้งคุณไว้ เริ่มต้นด้วยการฝึกอบรมคลื่นอัลฟา ยี่สิบ นาทีต่อวันในความเงียบ ทำใจให้สงบ เมื่อคุณชำนาญสิ่งนี้ใช่ไหมคุณจะพร้อมที่จะเปลี่ยนเข้าสู่คลื่นเทตาที่ลึกขึ้น คลื่นอัลฟาก็คือเหมือนเราอ่ะ อยู่ในสภาพที่หลังจากเลิกงานใช่ไหมเราไปเดินออกกำลังกายอ่ะมันจะเข้าสู่ภาวะสงบหรืออัลฟาหรือช่วงที่เราหลังตื่นนอนมาเนี่ยมันจะเป็นคลื่นอัลฟาแล้วก็เทตาก็คือเราเราอยู่ในช่วงสมาธิเนี่ยสมาธิลึกเนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่าคลื่นเทตาคลื่นเหล่านี้มันก็จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะคิดอะไรออกไปนะเป็นการ manifest เราจะได้สิ่งนั้นเลยให้เราฝึกใช้กัน คือผู้ที่กระตุ้นการรักษาจิตใต้สำนึกนะแล้วก็การฟื้นฟูทางกายภาพแต่ความลับที่แท้จริงนะความรู้ที่ซ่อนอยู่ในคลื่นแกมมาคลื่นแกมมาก็คือปลดล็อกนะพลังที่แท้จริงของเม็ดเบสนะก็คือเราต้องเกี่ยวข้องทั้งหมดเลยก็คืออัลฟาแกมมาเทตาแล้วก็เดลต้า ก็คือว่า พลังที่แท้จริงของเม็ดเบสมันจะช่วยให้คุณนะสามารถรักษาด้วยเลเซอร์ได้นี่คือเทคโนโลยีประเภทนะที่เขาฝังอยู่ภายใต้คำโกหกก็คือถูกซ่อนตัวนะจากมวลมนุษยชาติแล้วก็ด้วยเหตุผลที่ดีนะเพราะว่าเมื่อคุณรู้วิธีใช้มันน่ะเกมของพวกเขาจะจบลงตอนนี้เราก้าวต่อไปยัง ดี เอ็น เอ ที่เขาเลียนแบบนี่ก็คือเครื่องมือที่พวกเขาไม่ต้องการให้คุณมีมันไม่ใช่แค่วิศวกรรมทางพันธุกรรมทางพันธุกรรมมันเป็นการรีเซ็ตทางชีวภาพทั้งหมด nanobot ในกระแสเลือดของคุณแล้วก็ทำแผนที่ ดี เอ็น เอ ทุกเส้นระเบิดพลังงานการปีนเขาที่สร้างคุณขึ้นมาใหม่ไม่ใช่แค่ดูอ่อนกว่าวัยแต่ดูอ่อน กว่าวัยมันไม่ใช่เครื่องสำอางมันเป็นการสร้างเซลล์ใหม่ทั้งหมดคุณจะไม่แค่ดูสามสิบแต่คุณจะเป็นสามสิบลงไปที่ ดี เอ็น เอ ของคุณพวกชนชั้นสูงใช้เทคโนโลยีเนี้ยมาเป็นปีแล้วพวกเขาอยู่อย่างลับๆยืดชีวิตของพวกเขาในขณะที่เราทุกข์ทรมานแต่ตอนนี้เรามีความรู้แล้วก็ถึงเวลาที่จะเอาคืนมันไม่ใช่แค่เรื่องหน้าเด็กแต่มันเกี่ยวกับการควบคุมชีววิทยาของเราเพราะว่าเราอะถูกครอบคุมโดยใช้เครื่องสำอางที่มีสารเคมีทั้งนั้นเลยที่เราใช้เข้าไปการทำศัลยกรรมการสร้างความเจ็บปวดการใช้เข็มฉีดยายาต่างๆเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อเราทั้งนั้นเลยที่เราถูกควบคุมจากภัยมืดให้เราหลงเชื่อมาเป็นเวลานาน แล้วอนาคตของเราอ่ะมันก็จะมีการมีเครื่องเลียนแบบของ ดี เอ็น เอ อ่ะมันไม่ได้แค่ย้อนวัยนะมันก็เพิ่มระบบคุ้มกันของคุณเพิ่มการเผาผลาญอาหารของคุณและแม้กระทั่งโปรแกรมสมองของคุณใหม่อ่ะเพื่อฟังก์ชันการรับรู้สูงสุดจินตนาการถึงความฉลาดของชีวิตอ่ะด้วยความคล่องตัวทางจิตใจของปีสำคัญของคุณ นี่คืออนาคตที่ถูกปิดบัง จากเรานะก็คือคนชั้นสองเขาก็อาศัยอยู่กับมันแล้วแต่มันจะไม่มีสิ่งนั้นอีกต่อไป เวลาแห่งความลับสิ้นสุดลงแล้วได้เวลาเริ่มที่จะฝึกคลื่นสมองของคุณแล้วให้คุณนะควบคุมโชคชะตาของคุณอย่าปล่อยให้คนชั้นสูงเขาปิดบังเรื่องนี้จากคุณน่ะนานกว่านี้อีก เตียงเม็ดเบส ดี เอ็น เอ เลียนแบบพวกเขาอยู่ที่นี่และพวกเขามีจริง ขั้นตอนต่อไปอ่ะของวิวัฒนาการของมนุษย์อยู่ที่นี่และมันก็ขึ้นอยู่กับเราที่จะรับมันการปรับแต่งแล้วก็ ดี เอ็น เอ Replicator เนี่ยมันเป็นกุญแจสู่อนาคตของเรา อยากจะบอกอีกว่าให้เราอะรักตัวเองอะเพราะว่าเรานะเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายหรือสิ่งมีชีวิตที่เราเรียกว่าพระเจ้า เรามีร่างกายนะแห่งการสั่นสะเทือนคล้ายกับพระเจ้านี่ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าจักรวาลที่มองเห็นได้เรามีร่างกายที่มีพลังที่เราเรียกว่า astral และนั่นก็คือชีวิตในพระเจ้าเราก็มีความคิดค่ะในพระเจ้าก็จะเรียกว่าความคิดและเราก็มีจิตวิญญาณที่เราเรียกว่าความรักในพระเจ้าคือทุกเซลล์มีความสามารถในการสร้างร่างกายที่สมบูรณ์ดังนั้นนะร่างกายจึงเป็นโฮโลแกรมซึ่งแต่ละเซลล์ก็เป็นตัวแทนของร่างกายทั้งหมด ร่างกายทางกายภาพก็เป็นตัวแทนของร่างกาย astral เพราะว่าเราอะเราเกิดมานะแล้วก็ในมิติเนี่ยมันมีหลายมิติมี astral มีอ่ามิติหนึ่ง สอง สามอ่ะไปจนถึงมิติที่สูงขึ้นไปอ่ะก็คือเราอ่ะมีสามารถที่จะมีร่างกายอยู่ได้ได้หลายคู่ขนานของเรานะมิติคู่ขนานของเรา ก็คือว่าร่างกายทางกายภาพมันก็เป็นเหมือนตัวแทนของร่างกาย astral นี้ของจิตใจ และนี่ก็คือแบบจิตวิญญาณแต่ละส่วนนะของ astral มันก็มีหรือว่าประกอบไปด้วย astral ที่สมบูรณ์แล้วทุกส่วนของจิตก็ขึ้นสู่จิตสมบูรณ์และทุกส่วนของจิตก็ขึ้นสู่จิตวิญญาณที่สมบูรณ์ด้วยนั่นก็คือว่าทุกอย่างก็ประกอบด้วยทุกสิ่งมนุษย์ก็คือสิ่งมีชีวิตหลายมิติการเป็นของคุณก็ประกอบด้วยเหมือนลักษณะที่อยู่บนอวกาศมีพลังงานของระดับการสั่นสะเทือนน่ะที่ซ้อนกันที่แตกต่างกันแต่ในเวลาเดียวกันน่ะในการมีปฏิสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องอ่ะตามเนี้ยแล้วก็การดำเนินต่อไปเนี่ยมันก็มีทฤษฎีหรือกฎหมายว่าทั้งหมดอยู่ในแต่ละส่วนแล้วก็เอามนุษย์อ่ะเป็นส่วนสำคัญเป็นหนึ่งในส่วนที่เราสรุปว่าข้อมูลทั้งหมดอ่ะของพระผู้สร้างมีอยู่ในทุกสิ่งอ่ะที่สร้างขึ้น ตอนนี้ไม่ใช่ข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในอ่าคลิปวิดีโอนี้คือในทางตรงกันข้ามนะทุกระดับของการสั่นสะเทือนของมิติมันมีข้อมูลที่ครบครบถ้วนเลย แล้วก็สิ่งทั้งหมดมันก็รวมกันน่ะมันก็เหมือนเป็นแบบเป็น Akashic Record ที่เป็นการเก็บข้อมูลของแต่ละบุคคลน่ะก็คือเก็บไว้ในจักรวาลน่ะก็คือเหมือนเป็นหนังสือเล่มใหญ่นะขององค์ความรู้ทั้งหมดน่ะแล้วมนุษย์ทุกคนก็คือพระเจ้าเพราะเขามีข้อมูลทั้งหมดที่จำเป็นน่ะในการเป็นผู้สร้าง คุณก็แค่ต้องเรียนรู้มันแล้วก็สิ่งนี้จะสำเร็จได้มันก็คือผ่านกลไกที่เรียกว่า evolution ก็ขอขอบคุณนะคะพี่น้องแห่งแสงสว่างที่เรามา ร่วมมือกันนะคะเพื่อมาตื่นรู้แล้วก็ช่วยให้มนุษย์ทุกท่านน่ะได้มีความสุขมีความเป็นอยู่ที่ดี ขึ้นแล้วเราก็จะรักกันแบบไร้เงื่อนไขนะคะไว้พบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ